เรียนออนไลน์กันนะ มีความรู้สึกว่าห่างไปตั้งสามปีนะ นะบรรยากาศในห้องอันนี้ก็เรียกว่าห้องจริยะนะห้องจริยะ นะห้องที่เราจะต้องสำรวมกายวาจาใจ ใครเข้าห้องนี้เนี่ยเป็นห้องพระห้องศักดิ์สิทธิ์นะห้องโรงเรียนเราที่เป็นห้องศักดิ์สิทธิ์เป็นห้อง พระท่านอยู่ในห้องนี้นะ ใครจะทำอะไรจะพูดอะไรเนี่ยมันจะเข้าตัวเขาว่างั้นนะพูดดีก็ดีเข้าตัวพูดชั่วก็ชั่วเข้าตัวเขาว่างั้น นะเหมือนเราไปวัดอ่ะต้องสำรวมอะไรกายวาจาใจใช่ไหม นะจะพูดจาอะไรก็ไม่ได้ใส่เสื้อใส่กางเกงใส่กระโปรงก็ต้องสำรวมระวังเนี่ยมาห้องนี้ก็เหมือนกัน เราก็ต้องสำรวมกายวาจาสำรวมใจ นะ วันนี้พระอาจารย์มา สอนพวกเราเป็นวันแรกนะวันแรกนี่ก็เราก็จะพูดกติกากันเยอะหน่อย เพราะว่าเราจะอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่ใช่แค่วันเดียวนะ อ่าอยู่กันเป็นเทอมห้าเดือนเนี่ยนะเทอมนึงก็มีตั้งห้าเดือน ดังนั้น วัดปฏิบัติของพวกเราเวลาเข้ามาในห้องเนี่ยนะครับกิจกรรมของพวกเราเนี่ยต้องให้แบบที่คุณครูว่า ตัวเล็กต้องนั่งข้างหน้าผู้หญิงฝั่งหนึ่งผู้ชายฝั่งหนึ่งแยกฝั่งกันนะ แล้วก็ใครนั่งตรงไหนจุดไหนจำไว้นะ แล้วก็สัปดาห์ต่อไปก็นั่งแบบเนี้ยอันนี้คือกติกาของเรานะกติกา ไปไหนก็ต้องมีกติกาครับนะอยู่โรงเรียนก็ต้องมีกฎของโรงเรียนครับ มาห้องสวดมนต์มาห้องจริยะก็ต้องมีกติกาของห้องจริยะเหมือนกัน
นักเรียนทั้งหมดนมัสการพระอาจารย์
นมัสการครับนมัสการครับพระอาจารย์อ่า เอออย่างนี้นะอ่า หัวมีหัวนิ้วโป้งมืออยู่ระหว่างคิ้วอ่านั่นนั่นอ่า อย่างนี้อ้าวพร้อมเลยนะคราวนี้พอหันหน้าไปทางพระพระประธานที่โต๊ะหมู่นะ <coughs> ต่อไปเราจะกราบพระถ้ากราบพระของเรามีอยู่สามท่าท่าอัญชลีพนมมือ อัญชลีเขาเรียกว่าอัญชลีนะ
อัญชลี วันทา อภิวาท
อ่า หัวหน้านานไปใช่ไหมสามหนึ่งสองสามนานไปอ้าวให้เร็วขึ้นหน่อย
อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท
อ่า อ่าเอาใหม่พระอาจารย์กติกาใหม่พอมือแตะพื้นให้ดึงตัวขึ้นช้าๆนะเพราะบางคนนับช้านับเร็วอ่ะเอออ้าวเอาใหม่ครับเอาหัวหน้าเอาใหม่
อัญชนี
ไม่ใช่อัญชนีอัญชลีลอลิงนะอ่า เอา
อัญชลี
อ่า
วันทา
อ่า
อภิวาท
แตะพื้นดึงตัวขึ้นเลยครับอ่า
อัญชลี วันทา อภิวาท
อ่า
อัญชลี วันทา อภิวาท
อ่า อ้าวซ้อมอีกรอบหนึ่งเพื่อความพร้อมเพรียงอ่าเริ่มพร้อมแล้วครับอ้าวเริ่มสวยแล้ว อ่า
อัญชลี วันทา อภิวาท
อ่า พอมือแตะพื้นดึงขึ้นเลย
อัญชนี วันทา อภิวาท
อ่า
อัญชนี วันทา อภิวาท
อ่า มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณัตเอาเอาใหม่ครับพระอาจารย์มีลูกน้ำให้ใช่ไหม หยุดตามลูกน้ำที่พระอาจารย์ทำวักวักไว้ครับหยุดหยุดนิดนึงครับ เห็นไหม อ้าว มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิพลิกไปหน้าหนึ่งครับ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสรณังคัจฉามิออกเสียงดังๆครับตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เอาขาขวาทับขาซ้าย ตั้งกายให้ตรง ยกมือพนมมือระหว่างอก กล่าวคำอธิษฐาน สมาธิพร้อม บิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธพุทโธพุทโธ
พอสมควรแก่เวลา อ่าพร้อมแล้วว่าพร้อมๆครับอิทังเม ญาตินังโหนตุ สุขิตาโหนตุญาตโย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำการงานทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ